โครงการ SmartSafetyZone 4.0 เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้นโยบายของท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งการันตีได้จาก 2 รางวัล ทั้งในระดับประเทศและระดับโลกที่ผ่านมา รวมถึงผลสำรวจตัวชี้วัดความหวาดกลัวภัยของประชาชนที่ลดน้อยลง และเกิดความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการทำงานของตำรวจเพิ่มมากขึ้น เราจึงขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จในครั้งนี้ กับกิจกรรม งานประกาศความสำเร็จและพิธีมอบรางวัล สถานีชนะเลิศตามโครงการ SmartSafetyZone 4.0 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วเจอกัน